What the fuck? Oh my god! โอ้มา โอ้ย มาจริง Mammotree Rare Foil Ghost Rare ไอ้บ้าเอ้ยนี่คือหนึ่งใน achievement ที่เราต้องทำนะฮะ Rare Foil Ghost Rare 14,546.68 โอ้ยบ้า Ghost Rare Rare Foil โอ้ท่านผู้ชม ผมไม่มีใครดูกับผมเลย เสียใจว่ะ โอเค โอเคครับ เฮ้ย โอ้ย มาเฉยเลย โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ achievement ขึ้นนะ Lucky Bastard นะ เอา full art foil ghost rare นะ ว้าวเอ้ยแล้วมันก็มาจนได้นะ ผมคิดว่ามันโอ้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะมานะ นะ เฮ้ยขอดูหน่อยไม่ไหวว่ะ ขอดูหน่อย เฮ้ย ดูดิ Full Art Legendary Foil ทุกคน Mammotree 14,546 นะ ถ้าขายแล้วก็จะทำ achievement ราคา 10,000 ได้ด้วยนะ แต่ว่า มันสวยขนาดนี้ขายลงไงวะ แล้วนี่คือ Ghost Rare ใบที่ 15 ของเรานะ เป็นฟอยล์ด้วยนะ ไอ้บ้า โอ้เปิดต่อฮะ ดีใจจะเปิดต่อ โอ้ หัวใจจะวาย Ghost Rare Foil ออก ไร้ขอบนะ